ชาวราศีธนู ในช่วงไตรมาสที่2เป็นช่วงแห่งการเปลี่ยนแปลง จงเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต จงเรียนรู้สิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ อย่าปิดกั้นตัวเอง ชาวธนูมักจะมีโชคลาภ ได้ของฝากของถูกใจ หรือมีโอกาสประสบความสำเร็จแบบฟลุกๆ โดยที่ไม่ตั้งใจอยู่เนืองๆ อย่างน้อยก็ 1-3 เรื่อง คุณจะต้องปรับตัวกับสถานการณ์รูปแบบใหม่ที่คุณอาจไม่เคยได้สัมผัสหรือพบเจอ ดังนั้น จงอย่าหยุดอยู่กับที่ ควรที่จะพัฒนาตนเอง เพื่อรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น รวมถึงการคิดนอกกรอบ การเปิดใจยอมรับสิ่งใหม่ๆที่เข้ามา สำหรับคำทำนายเดือนพฤษภาคม 2567 ด้านการงานชาวราศีธนู คุณอาจจะต้องปิดทองหลังพระในเรื่องของการงาน คุณจะได้รับโอกาสทางการงานที่สำคัญ และคุณก็สามารถแก้ปัญหาที่เกี่ยวกับการงานได้ดีมาก แต่ว่าในเดือนนี้ คุณอาจจะยังไม่ได้รับการ support ในเรื่องการงานสักเท่าไหร่ คุณน่าจะได้รับงานที่มีความเร่งด่วนเป็นอย่างมาก อาจจะเป็นงานที่คุณต้องบริหารจัดการเวลาดี เพราะว่างานนี้นอกจากจะเร่งในเรื่องของเวลาแล้ว อาจจะมีเรื่องให้เปลี่ยนแปลงกระทันหันด้วยในเรื่องของตัวเนื้องาน ชาวราศีธนู เป็นราศีที่ขึ้นชื่อเรื่องความขยันมุ่งมั่นอดทนและรอบคอบ พวกเขาใฝ่ฝันถึงความมั่นคงความสำเร็จและความสมบูรณ์แบบ คุณมีนิสัยชอบคิดมากวิตกกังวลกับเรื่องต่างๆ จงเรียนรู้ที่จะปล่อยวางบ้าง อย่าเอาทุกเรื่องมาใส่ใจ จงใช้ชีวิตให้มีความสุขและสนุกสนานกับปัจจุบัน เมื่อถามถึงการเงินของชาวราศีธนู เป็นเดือนที่อาจจะเก็บเงินได้ยาก เงินเข้ามาและออกไป เพราะว่าเดือนนี้น่าจะมีรายจ่ายที่เข้ามากระทันหันค่อนข้างเยอะ ในเดือนนี้ถ้าคุณสามารถแปลงเงินเก็บในรูปแบบของสิ่งของกองทุนหรือสิ่งที่แปลงเป็นเงินได้ ในอนาคตจะทำให้การเงินคุณเก็บได้มากขึ้น นอกจากนั้นเดือนนี้คุณอาจจะได้มีโชคลาภเล็กๆน้อยๆเข้ามาด้วย ชาวราศีธนู เรื่องโชคลาภของคุณแม้ว่าจะมีเข้ามา แต่คุณก็ต้องระวังว่าอาจจะเป็นกึ่งกึ่งทุกขลาภที่เข้ามาด้วย อาจจะส่งผลกับเรื่องของบริวารในชีวิตคุณ หรือว่าอาจจะส่งผลต่อด้านสุขภาพในชีวิตคุณ เมื่อคุณได้โชคลาภมาในช่วงนี้อยากให้คุณแบ่งเงินไปทำบุญด้วย หลายๆ อย่างในชีวิตของคุณจะได้ราบรื่นมากขึ้น ชาวราศีธนู องค์เทพศักดิ์สิทธิ์ต้องการสื่อสารให้คุณได้รู้ว่า คุณมีความสามารถมากมาย เชื่อมั่นในตัวเอง กล้าแสดงฝีมือกล้าคิดกล้าทำ ปล่อยวางอดีตปล่อยวางความกังวล ปล่อยวางความคิดวนเวียน จดจ่อกับปัจจุบัน ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข รู้จักแบ่งปันช่วยเหลือผู้อื่น ทำบุญสร้างกุศล และจงใจเย็น อดทนรอคอยโอกาสดีๆจะมาถึง ด้านความรักชาวราศีธนู คนโสดมีเสน่ห์มาก ใครๆก็อยากเข้าหาคุณ แต่คนเข้ามาค่อนข้างเยอะ ดูให้ดีว่าเป็นคนโสดจริงๆหรือเปล่า อาจจะมีคนมีคู่เข้ามาชอบคุณด้วย คนมีคู่มีอะไรต้องบอกต้องเปิดเผยต่อกัน ไม่ว่าจะไปไหนหรือไปกับใคร เพราะมีแนวโน้มจะมีปัญหาเรื่องทำอะไรแล้วไม่บอกกัน ช่วงนี้ระวังเรื่องไม่สบายใจจะเกิดขึ้นกับคุณและคนในครอบครัว น่าจะเครือญาติหรือพี่น้องภายในบ้านที่อายุไม่ได้ต่างกับคุณมาก มีแนวโน้มจะได้มีเรื่องให้ผิดใจกันเกี่ยวกับเรื่องคำพูด และไม่ยอมพูดคุยหรือสื่อสารกันตรงๆ คุณจะได้ใช้เวลาร่วมกับเพื่อนค่อนข้างเยอะ แต่ก็เป็นช่วงเวลาที่เหมือน คุณอาจจะรู้สึกดีและอึดอัดในเวลาเดียวกันที่ได้อยู่กับเพื่อน อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนที่คุณไปใช้เวลาด้วย น่าจะเป็นกลุ่มใหญ่ๆ และอาจจะมีทั้งคนที่น่ารักกับคุณและไม่น่ารักกับคุณ แต่อยากจะบอกว่าเพื่อนที่ไม่น่ารักกับคุณนั้น อาจจะไม่ได้คิดอะไรหรือพูดไปโดยที่เขาไม่ได้คิด สนุกปากมากกว่า เมื่อถามถึงสุขภาพชาวราศีธนู เรื่องภาวะอารมณ์ของคุณที่อาจจะขึ้นขึ้นลงลง หงุดหงิดง่ายเครียดง่าย เสียใจง่าย แต่โดยรวมแล้วโรคร้ายแรงยังไม่มี เป็นเรื่องของความรู้สึกของคุณมากกว่าที่คุณอาจจะมีเรื่องให้ไม่สบายใจเข้ามา ต้องระวังอุบัติเหตุที่อาจเกิดขึ้นได้กับบริเวณกล้ามเนื้อ เส้นเอ็นกระดูก จากการใช้แรงมากเกินไป ดังนั้น ควรเอาแต่พอดีไม่ต้องหักโหม หรือใครจะแก้เคล็ดด้วยการบริจาคทาน ช่วยเหลืออาหารสัตว์หรือบริจาคเงินให้กับโรงทานโรงเจ รวมถึงเลี้ยงอาหารเด็กกำพร้าก็จะเป็นการดี เพราะผลบุญเหล่านี้ก็จะส่งผลถึงเรื่องสุขภาพของคุณโดยตรง หากคุณหมั่นปฏิบัติสวดมนต์ ภาวนา ผลบุญจะช่วยส่งเสริมให้การเงินคล่องตัว ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดี การเริ่มต้นทำอะไรด้วยสติปัญญาและความสามารถ จะสำเร็จได้อย่างราบรื่น การสร้างคลื่นแห่งบุญขึ้นนั้น ย่อมส่งผลดีต่อดวงชะตา หากคุณตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรมความดี ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ เทวดา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ จะดลบันดาลช่วยเหลือให้ท่านพ้นเคราะห์กรรมได้แน่นอน ให้คุณพิมพ์มาในคอมเมนต์ว่า ฉันอยู่ในคลื่นแห่งบุญของพลังจักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เขียนคำปรารถนาลงไป อย่าลืมแทนตัวเองด้วยชื่อจะช่วยให้สมหวังได้ง่ายยิ่งขึ้น และกล่าวขอบคุณ หลังจากนี้ ชีวิตของคุณจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เพราะพลังงานของคุณจะเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลจะจัดสรรทุกอย่างตามที่คุณปรารถนา สิ่งใดที่คุณอยากได้คุณจะได้ทั้งหมด